สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ ไหลมองพี่น้อง ไหลเรียบร้อยพี่น้องได้ปลาปากสามสองตัวกับปลาคบตัวหนึงครับนี่ รอบเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวดอนว่าสิพาพี่น้องไปยามมองอีกครับมื้อนี้ครับพูดมองเขาไกลมาแล้วครับ บางทีไปยามมองกันครับ ปลาอัน อย่างพ่อมาอยู่รอบฟังอยู่ครับเพิ่นได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่าวดอนรอบนี้บ่ได้ปลายางจักตัวได้ปลาปากสองตัวปลาคบตัวหนึงครับ ราคาดีอยู่ครับปลาคบครับ ปลาปากกะโลละ80 บาทครับปลาคบกะ โลละ200ครับโลละ250ครับขันมาถึงโลครับ ขันโลขึ้น300 ถึง 400ครับโลนึงครับ ไปพี่น้องไปยามมองน้ำกันครับ ถึงแล้วพี่น้องคุณทุนมองเขาอยู่ทั้งน้ำครับ นี่ครับ ปลาปากสามตัวแล้วครับ ปลาปากสองตัวปลา ครบตัวหนึงครับ นี่คอนโดเท่าพ่อครับครับ ปลานิ่นหลายๆนี่พี่น้องเขาคอนโดเรา โอ้นทุนมองบ่าวดอนครับ ทางหนามครับน้ำมันตื้นพี่น้องน้ำประมาณ เพียงแอวแล้วครับ นี่ต้นไม้ต้นน้ำครับ ต้นน้ำอยู่ริมโขงก็เริ่มหลายแล้วพี่น้อง นี่ครับมองเขาครับอยู่ข้างหน้าครับ บรรยากาศดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับ ไปพี่น้องพยายามมองน้ำกัน มีปลามาหน่อยเนาะ โซ่เด้อโซ่เด้อปิ่งรับนี่นะ นี่ ดินเยอะโปดิน ใกล้โป้งนี่
มันถืออยู่เทิงบ่
นะ
ถืออยู่เทิง
ถือใกล้ๆเลยเรียน เรียกว่าป่าเงี้ยต่ำขึ้น
แม่นบ่
มันเป็นป่าเงี้ย ใช่ล่ะ โอ้ เดือดเถอะ โอ้
เออรุ่นน้ำนี่
ถือเยอะนี้มาได้อ่ะ
ปลามันถืออยู่แบบ โอ้
ดิ ป่าถือแปะโป
ปลามันถืออยู่ใต้ โอ้ตัวนี้เติบอยู่ตัว
นี่ถือครับ8 เส้น9 เส้นนะ ได้หลายกับว่ามีราคา ได้หลายกับว่ามีคนซื้อพี่น้องเอ้ย
แม่ค้าก็ซื้อ
แม่ค้ามีทางโกงเอาผู้เดียว ตัวใหญ่ๆให้โลละ50 บาทวันนี้พอดีไปขายให้ ปลาแดกไว้กินบ่ดีป่ะ นี่พี่น้องรุ่นนี้เพิ่นให้50 บาทครับเนี่ยไม่ค่ามากมื้อเช้าครับ บ่ดอนบ่ขาย เฮ็ดปลาแดกไว้กินดีกว่า หาเลาะขายน้ำบาทเอา ปลาตั้งตัวบักใหญ่เนาะให้โลละ50 บาทพอดีไปขาย มีค่ากับมีผู้เดียวมีทางเบาเอา นี่พี่น้องนี่ ค่า8-9 เส้นอยู่ครับนี่ครับ โอ้ถึงอยู่ใกล้ๆนี่บัดนี้ นักหนักพี่น้องนักหนัก ถึงอยู่ถึงอยู่หูปะปาก โอ้พี่น้องสองตัวสามตัวพี่น้องสี่ตัว โอ้พี่น้องถึงหลายพี่น้องพี่น้อง ถึงหลายยังตายพี่น้องพี่น้อง โอ้ถึงหลายยังตาย ที่ตัวยังไง พี่น้อง สี่ตัวสี่ตัวพี่น้องสี่ตัวพี่น้อง โอ้ ถึงดีเท่ พูดอ่ะอันนี้ปลาปากปลาปากเอาปลาปากก่อน ปากปาก โอ้ ปลาปากปลาปาก น้ำมันเลิกที่พี่น้องเนี่ยน้ำมันตื้นเนี่ย โอ้ เลิกอยู่ แต่ว่าใกล้ใกล้ใกล้ฟังพี่น้อง ปากนี้ปากปากนี้ โอ้ขาดไว้มองอ่ะ ปากปากปาก ตัวสองพี่น้องตัวสอง ตัวที่สาม ค่า8 เส้นครับตัวนี้ ตัวที่สามพี่น้อง นี่แค่ นี่ก็ตัวที่สี่ ตัวที่ไงครับห้องอกครับ ตัวที่สี่พี่น้องตัวที่สี่ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ เนี่ย ยากแท้ ขาดบละบ้อง ตัวที่สี่พี่น้อง ตัวที่ห้าโอ้ตัวที่หก โอ้สิตัวยังไงพี่น้อง ตัวละ8 โลพี่ตัวเนี่ย แต่ว่าปลดยากมองใส่นี่ ปลดยากอีหลี มันหลันนะพี่น้อง ป่ามันหลัน หลันมอง ขั้นมอง นะ ตัวใหญ่ๆ ว้าปลดยาก ไปจักข้างเขา เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นข้างเขาแล้ว ขาดก็น่า หาพี่น้อง ตัวที่หกก่อน เฮ้ย บ่เขาคอนโดว่าปลาดิฮะ ปลามารอฟังพี่น้อง เอาได้มาเอาแหมวานเอาพี่น้อง มาใกล้ๆฟังครับ แหวานเอาสิบ่ถืออยู่บ่ ตัวที่หกว่ะ ตัวที่เกียรติแล้วบนพี่น้อง โอ้แสงไว้ก่อน ทานมาอีก มีอีกบ่มีอีกบ่ โอ้ขอตะเกียงบ่วะ โอ้มันจะห้อยไม่พ่ายเขาเจ้าหังเหรอ เย้ ตัวที่ไหนแล้ววะ ที่เกียรที่แปดแล้ววะพี่น้อง อย่าเฝ้าห้องอย่าเฝ้าห้อง ฮะ ตัวที่แปดบ่นี่ตัวที่แปดพี่น้อง โอ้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  ที่แปดแล้ว ว่าหยัง มีบ่ ตัวที่แปดไม่ตัวที่เก้าบ่ กุ๊กกุ๊กนั่น มี นั่น ที่เก้าแล้วพี่น้องตัวที่เก้าแล้ว มีอยู่มีอยู่ อึ๊บนี่ หากินแต่รอบฟังเลยพี่น้องมาเนี่ย มองขาดเบิด ตัวที่เก้าแล้วพี่น้องเก้าตัวแล้ว เห็นบ่ล่ะ แปดเก้าตัวแล้วพี่น้อง เอาตัวที่เก้าแล้ว ตัวที่10บ่ โอ้กะแค่โอ้ยังวันนี้โอ้ปะปัก ปะปักปะปัก นานโอ้ตายซะพี่น้อง ตัวบักไง ตัวบักไงตายซะ ปะปักปะปัก โอ้ปวดยากแท้ โอ้ เนียนเท่วะ โอ้ ไปไป โอ้ปวดยากแท้ว่าสิลุมออกสัตว์ เอา ออกแล้ว ปะปาก ปวดยาก โอ้ยพี่น้องตายละ ตัวบักง่ายพูดละ ตัวนี้ตัวง่ายเท่พี่น้อง พูดละ ตัวบักง่าย ตัวบักง่ายตัวบักง่าย โอ้ นี่พี่น้องบักง่ายพูดละ พูดละ โลเป็นโล มีอีกบ่ โน่นมาอีกมาอีกมาอีก มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ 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 ฟังเถอะบัดนี้ โอ้ยอมจะปวดยากเลยพี่น้องปลา จากทางเขาทางไหนเบ้อ ขาดไปละ อ๋อดียังตาย ทางเขาก็บ่เห็น ขาดก็น่า สี่คนมองออกยากแล้วก็เลย นี่พี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย นะ โอ้ เกี่ยวกัน พี่น้องมีอีกบ่ มีอีกบ่ มีอีกบ่ โอ้ มองเขาฟังมันตายไป เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ยังอีกผืนหนึ่งครับ ยังอีกผืนหนึ่ง บ่าวดอนยังบ่ได้ยามครับ เบิ่งพี่น้องได้จักตัว นับเบิ่งก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตัวพี่น้อง 10 ตัว 10 ตัว บ่าวดอนกับเบิ่งผิด ข้างหลังกับมองไหลนำครับ นี่มองใส่มันยังตัวใหญ่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเบิ่งผืนนั่นครับ เราจะพยายามผืนนั่นครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องบ่าวดอนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ